อีกประเด็นที่สังคมตั้งคำถามกันทางบริษัทเอกชนชื่อดังชี้แจงนะครับว่าไม่ใช่ต้นตอของการระบาดปลาหมอคางดำและพร้อมที่จะช่วยเหลือครับ นายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์รองประธานกรรมาธิการพิจารณาศึกษาสาเหตุและแนวทางการแก้ไขปัญหารวมถึงผลกระทบจากการนำเข้าปลาหมอคางดำเพื่อการวิจัยและพัฒนาสายพันธุ์บอกว่าได้เชิญตัวแทนจากบริษัทเอกชนชื่อดังที่นำเข้าปลาให้มาชี้แจงถึงผลกระทบ ซึ่งทางบริษัทเอกชนรายนี้ส่งหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรระบุว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นำเข้าปลาหมอคางดำ สองพัน ตัวแต่สุดท้ายตายจนเหลือ ห้าสิบ ตัวบริษัทจึงตัดสินใจหยุดการวิจัยและทำลายตามมาตรฐานรวมถึงแจ้งต่อกรมประมง หลังจากนั้นปี หกสิบ เริ่มพบการระบาดซึ่งทางกรมประมงก็ได้เข้ามาตรวจสอบนักวิจัยของทางบริษัทชี้แจงถึงขั้นตอนการทำลายปลาหมอคางดำไปแล้วว่าใช้ฟอร์มาลินเข้มข้นและใช้ปูนขาวในการฝังกลบยืนยันว่าบริษัทไม่ใช่สาเหตุของการแพร่ระบาดและเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมบริษัทยินดีจะให้ความร่วมมือและแก้ปัญหาการระบาดของปลาหมอคางดำบรรเทาความเดือดร้อนของชุมชนที่มีการระบาดอยู่นะครับ